อ้าวเรามาอยู่กับกองของเล่นเยอะแยะมากโอ้โหดูสิครับแล้วเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับมันคือเจ้าผีเสื้อนั่นเอง มาครับมาเปิดดูกันเลย ว้าวนี่ครับเจ้าผีเสื้อเปิดที่ตรงไหนเปิดขั้นแรกมันก็จะมีแค่ไฟเห็นไหมครับเปิดขั้นที่สองนะครับเจ้าผีเสื้อมันก็จะ ทำการวิ่งเป็นระบบแบบชนถอยนั่นเอง โอ้โห นะครับ มาดูของเล่นชิ้นอื่นบ้างดีกว่าตัวนี้เป็นเจ้าสุนัขบลูด็อกนะครับ นี่เป็นไงครับ เดินชนถอยนะครับใส่แว่นอย่างเฟี้ยวเลยนะครับดูนะครับ แล้วส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าผึ้ง ตีลังกานะครับ นี่เอา นี่ตีลังกาเสร็จแล้วก็ สามารถพลิกตัวกลับมาได้นะครับ นี่ ตัวต่อไปครับเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย ว้าวดูสิครับ ตัวต่อไปดูอะไรดีตัวนี้เป็นเจ้าวัวครับวัว วัว อ้าววัวหลุดนะครับ นี่ตัวนี้ครับเป็นเจ้าช้างน้อย ช้างน้อยครับวิ่งเรื่อยๆ แล้วต่อไปเป็นควาย buffalo ควายสีแดงครับ แล้วตัวนี้คือม้าครับ ม้าสีน้ำตาล โอเคครับ